Everyday with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม 2021 ในซีรีส์ Advent การเดินทางสู่คริสต์มาส วันที่ 20 เรื่องราวที่เก็บเอาไว้ในหัวใจ ในลูกาบทที่ 2 ข้อที่ 16 ถึงข้อที่ 19 เขาก็รีบไปแล้วพบนางมารีกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า เมื่อพวกเขาเห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่เขาได้ยินถึงพระกุมารนั้น คนทั้งหลายที่ได้ยินก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องที่คนเลี้ยงแกะบอกกับเขา ส่วนนางมารีก็เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้และรำพึงอยู่ในใจ ในท่ามกลางหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันคริสต์มาส มีช่วงเวลาหนึ่งที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ว่า ส่วนนางมารีก็เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้และรำพึงอยู่ในใจ หากเราลองจินตนาการภาพมารี ผู้พบเจอเหตุการณ์ต่างๆ มาตั้งแต่ตอนที่ทูตสวรรค์มาแจ้งข่าวดีกับเธอว่า พระเยซูจะมาประสูติในครรภ์ของเธอ จนกระทั่งเมื่อเธอได้ให้กำเนิดพระเยซูขึ้นมา เธอมีโยเซฟอยู่ข้างกาย มีพวกคนเลี้ยงแกะปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวของเหล่าทูตสวรรค์ที่ร่วมชื่นชมยินดีสรรเสริญพระบุตรของพระเจ้า แล้วจากไปเพื่อบอกเล่าข่าวดีนี้ให้กับคนทั้งเมือง ทุกๆคนรอบตัวมารีต่างเฉลิมฉลองในความอัศจรรย์ของบุตรชายของเธอ นี่เป็นช่วงเวลาอันล้ำค่าที่แสดงถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าต่อพระสัญญาของพระองค์ แล้วมารีก็เก็บสิ่งนี้ไว้ในใจ ใน1พงศาวดารบทที่ 16 ข้อที่ 12 จงระลึกถึงการอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำหมายสำคัญและคำพิพากษาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ การที่เราจะเก็บอะไรบางอย่างไว้ในใจนั้นมีเหตุผลเสมอ จะมีช่วงเวลาที่เราจำเป็นต้องหันไปพึ่งพาความทรงจำและความรู้สึกที่เราเก็บเอาไว้ในใจ ในฐานะชาวยิว มารีเองนั้นรู้ดีว่ามีคำพยากรณ์ถึงการเสียสละของพระเมสสิยา เธอรู้ดีว่าในวันหนึ่ง บุตรชายที่แสนล้ำค่าในอ้อมกอดของเธอ จะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากแสนสาหัส และเมื่อเธอยืนอยู่ที่เบื้องหน้ากางเขน ขณะที่พระเยซูกำลังถูกตรึง มารีจำเป็นต้องหวนระลึกถึงช่วงเวลาแห่งความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในชีวิตของเธอ เพื่อเธอจะสามารถเชื่อต่อไปได้ว่า โดยพระสัญญาของพระเจ้า พระเยซูจะฟื้นคืนพระชนกลับมาอีกครั้ง แม้ในช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดของมารี เธอก็ยังมีหลักฐานอันเด่นชัดมากมายว่า พระเจ้าจะทรงกระทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้อย่างแน่นอน เราเองก็เช่นกัน เมื่อเราได้มีประสบการณ์ในฤดูกาลที่ได้รับการยกชู เราจำเป็นต้องเก็บสะสมความจริงในการได้เห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในชีวิตนั้นไว้ เพื่อที่เราจะได้ใช้ประสบการณ์เหล่านั้นในยามที่ชีวิตของเราดูเหมือนจะตกต่ำ ในยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 33 พระเยซูกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว พระเยซูย้ำกับเราว่า ในโลกนี้เราจะประสบความทุกข์ยาก แต่พระองค์ก็ยังบอกด้วยว่าจงมีใจกล้า เพราะพระองค์ทรงชนะโลกแล้ว ในช่วงเวลาที่แสนยากลำบากของชีวิต เราจำเป็นต้องระลึกถึงชัยชนะของพระเยซู และหวนคิดถึงประสบการณ์ที่เราได้เห็นความดีงามของพระองค์ในชีวิตของเรา วันนี้หากเรามีประสบการณ์ในความสัตย์ซื่อของพระเจ้า ลองหยุดแล้วใช้เวลาสักครู่ เพื่อใคร่ครวญและเก็บเรื่องราวที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของเรา เก็บสะสมไว้อย่างดีในหัวใจ และหวนคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นบ่อยๆ เพื่อวันหนึ่งเมื่อคืนวันที่ยากลำบากมาถึง เราจะสามารถอดทนและผ่านมันไปได้เหมือนอย่างมารี ในสดุดีบทที่ 77 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 12 ข้าพเจ้าระลึกถึงพระราชกิจทั้งหลายของพระยาเวห์ใช่แล้ว ข้าพระองค์จะระลึกถึงบรรดาการอัศจรรย์ของพระองค์ในสมัยก่อนๆ ข้าพระองค์จะใคร่ครวญถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ และจะตรึกตรองถึงกิจการของพระองค์ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ อะไรคือเรื่องราวแห่งความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่ทรงกระทำในชีวิตของเราที่เราไม่มีวันลืม ให้เราใช้เวลาสักครู่เพื่อใคร่ครวญและเก็บเรื่องราวนั้นไว้ในใจของเราด้วยกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราขอสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ และเราได้เห็นความสัตย์ซื่อของพระองค์ด้วยตาของเราเอง ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ที่พระองค์ทำในชีวิตของเรา พระเจ้า วันนี้เราไม่อยากจะหลงลืมเรื่องราวแห่งความดีงามของพระองค์ไป ขอทรงช่วยเราให้ได้หวนระลึกถึงพระราชกิจของพระองค์ในชีวิตอยู่เสมอ เพื่อที่เมื่อวันแห่งความยากลำบากมาถึง เราจะไม่หลงลืมพระองค์ และความเชื่อของเราจะมั่นคงอยู่ในความรักของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน